ไทยมีดูแล้วก็หลังจากที่เราไปตรวจกันเมื่อตอนต้นปี ก็อยากจะมาทราบปัญหา อะไรไหม
อันนี้ซ้อมด้วยนะครับซ้อมด้วย
อันนี้ซ้อมที่ร้านนนท์ก็ตอนนี้ที่ร้านนนท์ไปอย่างเงี้ย ไอตอนที่เขาค่อนข้างจะเหมือนกับไม่งานแข่งเรือก็มี1 ถึง 3นี่ยังมีอยู่ คงจะต้องระมัดระวัง เองจะมีเพราะปกติคนในบ้านเราก็
เพิ่มไปทางนี้เข้าไป
ลูกค้า
ไม่ให้เข้าก็ไป
ลูกค้าเข้ามาปุ๊บเรา
มันมี อัตโนมัติไหม
มันต้องใช้กดปิดเปิด
วิ่งระยะหลังนี่ได้ยินมันวิ่งบ่อย
ตรงนี้มันได้ไหมครับไม่ได้ ถ้าไม่กด report ตรงนี้ก็ไม่ได้ครับต้องไปกด
ไม่ต้อง
แต่ถ้าเป็นระบบที่ดี
เปิดผมก็ต้องกดให้
ถ้าเป็นระบบที่ดีไงแบบขาเข้าเข้าได้
ประมาณ5 วินาทีมันจะปิดเอง ทีนี้จะออกก็ต้องกดให้ออก
ให้ออก
โจรมันก็ค้าง
มานั่งตามแยกต่างๆมานั่งตามแยกต่างๆหลังจากเสร็จ อำนวยความสะดวกการจราจรที่จะทำเพิ่มเติมได้ก็มีคำแนะนำอยู่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ
เอานี้ไหม ไปตรงนี้นะใกล้ๆหน่อย
เอาไปเดินไปดู สมมติผมเป็นคนร้ายมาเนี่ยนะ แล้ว ว่าควรจะมีระบบป้องกันยังไง ตอนนี้เรา
ไปไงเพราะมันไม่มีประโยชน์ที่เราจะต้องมาเห็นพนักงานอ่ะเราทำไงก็ได้เราสูงเวลามันมีอะไรเกิดขึ้นนะเราจะมันไม่ค่อยชัดเจนเราดูไม่ได้
ยังไงก็ควร
เขาบอกว่า